ครับวันนี้เรา มาเปลี่ยนรถเบนซ์นะครับ รุ่น S ห้าร้อย อี นะครับ เป็นรุ่นโฉม ดับเบิลยู สองสองสอง ก่อนเปลี่ยนแบตทุกครั้งเราก็จะเลี้ยงไฟในตำแหน่งตรงนี้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ก็จะเป็น รถ ไฮบริดนะครับ ลูกค้าก็แจ้งเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนแบตสองลูกนะครับ ซึ่งสองลูกนี้ก็จะวางอยู่ด้านหลัง เป็นลูกแบตสตาร์ทกับแบตสำรองลูกเล็กนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่เป็นแบตสตาร์ทนะครับ แบตลูกใหญ่อันนี้ถอดไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งลูกเล็กนะครับตัว สิบสอง โวลต์ เราก็ทำการถอดไปแล้วเช่นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแบตที่เราใส่เข้าไปนะครับ แบตลูกใหญ่ ส่วนแบตลูกเล็ก เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คราวนี้ก็มาดู แบตนะครับว่าเราใช้รุ่นไหนนะครับยี่ห้ออะไร แบตลูกเล็กเราก็ใช้เป็นของยี่ห้อเฟรมนะครับ ก็เหมือนของศูนย์นะครับ ด้านบนเหมือนของศูนย์ด้านล่างเป็นแบตใหม่ลูกเล็ก สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนแบตลูกใหญ่ด้านบนก็จะเป็นของที่ติดมาจากศูนย์ที่เราถอดมาแล้วนะครับ เป็นของยี่ห้อ VARTA เยอรมัน ส่วนลูกข้างล่างก็จะเป็น VARTA เยอรมันเหมือนกันนะครับ ที่เราใส่ให้ลูกค้า ท่านใดสนใจอยากจะเปลี่ยนแบตรถเบนซ์หรือรถอะไรก็ได้นะครับ ติดต่อได้ที่ palangsang battery นะครับ ขอบคุณครับ